เอาภาษาอะไรก็ได้ว่าที่ค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้จินจะพาน้องหมายมากินตำสไบนางนะคะอยากกินจินจัดให้อู้มีผักสะเดาด้วยเนี่ยสะเดาใช่ไหม
ไม่ใช่ยอมกอยอม
อ๋อยอมไหมคะตำสไบนางยั่วๆจ้าน้องหมายอยากกินจินก็เลยจัดให้ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
หมายชวนเป็นภาษากะเหรี่ยง
จินพาแซบเนี่ยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็
พูดเลยพูดภาษา
พูดภาษากะเหรี่ยงเลยเหรอ
YouTube นะคะ
พูดเลย
จังใดก็กดไลค์กดแชร์ให้จินกับหมายเนี่ยเด้อค่ะ อ่ะแซบเลย
อ่า พูดชวนเป็นภาษากะเหรี่ยงเลยอ่ะ
พูดภาษา
กินเลยจ้า
จะได้มี
กินได้ยัง
น้องหมาย กินได้แล้ว
โอเค
พูดเป็นภาษากะเหรี่ยง
แซ่บๆเลยจ้า
ชวนเชิญชวน
เอาส่งลาไซก็ยังกูดีนะ
เออ
อยู่เลี้ยวตังสารเนียเอาอุ้ยมาเนียมือเหนียวกวยแน่ก็สังกวยก็อยู่เพื่อกวยละเยอะเร็ว
พี่น้องน้องหมาย
โอเค
น้องหมายเป็นคนกะเลียงนะจ้าติดตามติดต่อ
กินเลย จะได้
เยอะมือเปลอ
ติดตามจินกับน้องหมายด้วยนะคะกินกินแซ่บๆ
จะได้ มีคนดูหลากหลาย
ปะแปะเลยวันนี้
กินตำส้มตำมาแล้วเนาะจ้ะกินยังไม่หิวเลย
ใส่สบายนาง
กินไป
น้ำลายใหญ่เลยเห็นมันกินน้ำลายใหญ่
แตง
กินให้มันดัง
กินไปเถอะมันมีอะไร
ถือเวลาบอกด้วยนะ
ได้เดี๋ยวดูให้
ไม่ต้องขนาดนั้น กินเพลินๆไป
อร่อยมาก
เอาข้าวเหนียวไหม
แมว
ข้าวเหนียวไหม
เมื่อวานก็บอกว่าถาดนั้นพี่กินหมดเลยบอกว่ากินไม่หมด
ถ้าใส่เส้นเยอะมันไม่ มันอืด
มันพองนะ
ต้องเอานิดหน่อย ผิดไป ก็เขาไม่เปิด
กินเย็นเลยไม่พูดเลยเหรอ
ก็พูดเป็นภาษากะเหรี่ยงที่บอกอร่อยอะไรอย่างเงี้ยอร่อยไหม
กินไปเถอะ มากินด้วยกันค่ะต้องพูดเถอะ
นั่นน่ะกินทั้งหมดนั่นแหละไม่ต้องชิ้นเล็กหรอก
อยากกินใช่ไหมล่ะ
น้ำยาใหญ่แล้ว กินได้ไหม
กินได้ลูกไหม
มีคนจิ้ม
มัน คนไม่กินอ่ะเนาะไม่รู้รสชาติอ่ะไม่รู้อ่ะ
อร่อย
อร่อย
ก็ไม่เอาก็ไม่
ลวกแล้วใช่ไหม
ลวกแล้วแต่มันได้ยังไง
อร่อยใช่ไหมแม่
อืม
เราไม่เคยเนาะ มานั่ง
ไม่เข้ากล้องไม่ได้ มันสภาพมันคือ
กินไกลๆ
ให้หน่อย
กินไกลๆ
ไป
ตำแข่งกับมนเนี่ย
โอ้ยมันสู้มนไม่ได้
เออ
เขาระดับ
ตัวดำหมดแล้ว
ใช่
ตำสไบนางเนาะ ตำสไบนาง
เนี่ยสตอก็มี
ใส่สตอใส่โอ้ยมะเขือเหลืองน่ากิน
แยกได้
เพิ่ง3 นาที
เหรอ
ซดน้ำด้วยไหม เออ เอาข้าวเหนียวไหม
ไม่เอา
เอาหรือเปล่าข้าวเหนียวอ่ะ
ไม่เอา
กินไปแซ่บๆแล้ว
โอ้โห
อ๋อผักใบมะกอกเลยนะ
อืม
อร่อย
กินไปเลย
มนก็ทำคอนเทนต์แบบนี้หมดเลยนะแบบยำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่รู้จะไปทำอะไรมันไม่มี
เอาพวกนี้แหละน่ากิน
แซ่บ
หอยคงหอยแครงหอยนะ ปลาแซลมอนตำปลาแซลมอนวันหลัง
โสดหรือเปล่า
ซื้อมาสัก ซื้อมานิดเดียว
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องหมายด้วยนะคะสุดๆจ้า
โสดดิ
แค่นี้เดียว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจินพาแซบ ใช่ไหม จินพาแซบแซบจริงๆแซบสมชื่อคอนเทนต์ กินไม่กินเหรอ
หนูกินอิ่มมาแล้วอ่ะกินตำขนมจีนมาแล้ว
อืม ด้วยไหม
กินหลายคนจะได้อร่อย
อร่อยค่ะ
กินหลายๆคน
ไม่ชวนพวกหนูมาออกอันนั้นไม่กินเนื้อไม่เนื้อ
อืม
ไม่ชวนป้าจิ้นป้าอะไรไหม
มาจิ้งก็ไม่กินไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ไม่มีใครกินมั้งไม่มีใครกินเนื้อไง แต่เนื้อมันอร่อยนะไม่กินเสียใจ กินเนื้อปะ
กิน 159,000 เท่าไหร่นี่แหละ 3,300 ใช่ไหม3 เดือน คนก็แชร์แชร์ให้มั่ง ก็ผ่านกฎแล้วก็ดีแล้วค่ะ
กดไลค์กดแชร์ แซ่บ
แซ่บแซ่บซดน้ำเลยแซ่บแซ่บอะไรเงี้ย
น้ำในคุกกับขนมจีนได้อยู่
เออใช่
เข้ากันดีจังเลยกับมะกอก
โอ้ซดน้ำ
ซดน้ำเลยพี่หมาย แต่งหน้ามาอย่างสวยเลยนะ
<laughs> หนูบอกไม่เป็นไร
มากอะไรเลย
เดินมา
เดินมาหรอก ไม่ไปขโมยของป้าพร
ไม่มีใครอยู่ในบ้าน
จินพาแซบแซบจริงๆแซบได้ทุกวัน
ตายแล้วอีกจาน ซดเลยเอาแตงอีกไหม เอาแตงไหม
เอาก็ได้
<coughs> อร่อย อร่อยไหม
กัดเลยมันจะได้เสียง โอ้โหคนละลูกเลย
อร่อย
อร่อย <laughs>
โอ้โห หมดเลยพี่น้อง
อร่อยมาก
น้องหมายอยากกินยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะแล้วก็ติดตามเราสองคนด้วยน้องไม้นะจ๊ะวันนี้ป้ากลับบ้านเนาะ น้องหมายอยากกินจินก็เลยจัดให้
ค่ะ
จินน่ะกินส้มตำมาแล้วพี่น้องจินก็เลยบ่ได้กินเนาะจ้ะเนาะ น้องหมายอยากกินจินก็เลยทำให้กิน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้จินกับไม้ด้วยด้วยจ้าเด้อช่องเล็กๆช่องนี้เนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้จินกับไม้ก็ไปแล้วนะจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะไปละจ้า
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
อืม